อืม อืม เฮ้ย
ใจเย็นลงก่อนดีไหมอะ
ลองคิดดูสิ นี่มันศึกเดบิวต์มือโปรเชียวนะ จะไม่เกรงได้ยังไงกันเล่า
ฉันเข้าใจ
เออ
มันตื่นเต้นจนตัวสั่นเลยใช่ไหม
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง
ขอรบกวนด้วยค่ะ
น้องหมายเลขหนึ่ง
สัมภาษณ์ด่วนสายฟ้าแลบของ AI Mascot หมายเลข1ค่ะ
เอ๊ะ
มาขอฟังความเห็นจาก leader ของทีมที่จะแข่งวันนี้ยังไงล่ะคะ ฟอร์มทีมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกเก่งไหมคะ สบายดีไหมคะ
เออ เอ๊ะเดี๋ยวนะ คือแบบว่า ทั้งสองคนช่วยฉันหน่อยสิ
สู้ๆนะ leader
แบบนี้มันต้องท้าดวลกันให้รู้ไปเลย
ขอแบบรุ่นใหญ่เลยก็ได้นะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวคือหมายว่าผมเนี่ย เออ
มาเลยมาเลย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถึงเป็นแมตช์เดบิวต์มือโปร แต่ฉันคนนี้จะซัดคู่แข่งทุกคนรวมถึงซูเกนิให้ราบคาบเอง คือว่าแบบนั้นล่ะค่ะ
เอ๊ะ
โอ้โห
พูดได้สวยนี่เจ้าเบิร์ด
โอ้โห เวทีของแท้
ยืดอกมั่นใจให้มากกว่านี้หน่อยสิ
อะจริงด้วยสินะ
แต่มันก็ใจเต้นดีใช่ไหมล่ะ เพราะคนที่จะ battle ตรงนั้นได้ มีแค่ Blader มือโปรเท่านั้น
จริงด้วย เราจะได้แข่งในฐานะมือโปรแล้ว สุดยอดเลย นี่น่ะเหรอระดับโปร
นี่เบิร์ด
ไปกันเถอะ
ได้เลย